เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ นายกรัฐมนตรีเผยศบคเคาะผ่อนคลายมาตรการและต่อพรกฉุกเฉินถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เตรียมชงเข้าครม.พิจารณาวันพรุ่งนี้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังเป็นประธานประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคว่าที่ประชุมได้หารือถึงการผ่อนคลายมาตรการต่างๆพร้อมปรับโซนสีแต่ละจังหวัดค่ะเพื่อมีการผ่อนคลายลดระดับให้มีพื้นที่อยู่ในสีเขียวมากขึ้นซึ่งขณะนี้มีพื้นที่สีแดงเพียงจังหวัดเดียวคือพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีมาตรการผ่อนคลายการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีซึ่งต่างประเทศมีความไว้วางใจหลังจากที่มีความสำเร็จในการจัดการแข่งขันแบดมินตันแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลายอย่างจะต้องตามมาตามลำดับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กับประเทศซึ่งหลังจากนี้ต้องยึดมาตรการศบคเป็นหลักค่ะนายกรัฐมนตรียังยืนยันว่าวัคซีนล็อตแรกจะเดินทางเข้าไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นจะมีระยะเวลาเตรียมการ สองถึงสาม วันและพร้อมฉีดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นและย้ำว่าตนเองมีความพร้อมในการฉีดโดยนายกรัฐมนตรียังระบุว่าที่ประชุมมีการต่อขยายพรกฉุกเฉินออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมโดยจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้พร้อมย้อนถามสื่อมวลชนว่าเดือดร้อนอะไรหรือไม่กับการคงพรกฉุกเฉินเอาไว้โดยย้ำว่าการคงไว้เพื่อการบูรณาการการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาโควิดหากไม่เดือดร้อนจะถามทำไมค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะอนุทินย้ำนะคะหกสสกลุ่มดาวฤกษ์โหวตสวนมติเป็นเรื่องระหว่างพรรคจ่อหารือพลเอกประวิตรแก้ปัญหาค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีสสหกคนกลุ่มดาวฤกษ์พรรคพลังประชารัฐโหวตสวนมติพรรคไม่ลงคะแนนเสียงไว้วางใจนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างพรรคไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีที่หัวหน้าพรรคจะต้องคุยกันโดยตนเองจะต้องไปปรึกษากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเชื่อว่าพลเอกประวิตรคงไม่สบายใจที่ลูกพรรคทำแบบนี้แต่คงไม่ถึงกับมองหน้ากันไม่ติดค่ะเพราะตนเองกับนายศักดิ์สยามเคารพพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดแต่คนที่ไม่ได้กดคะแนนให้กลับทำให้ทั้งสองคนไม่สบายใจที่ต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหา โดยพรรคภูมิใจไทยจะรอฟังมาตรการที่มีต่อสสที่ไม่ฟังมติพรรค เพราะเราไม่ได้มีปัญหากับหัวหน้าพรรคหรือผู้บริหารพรรค โดยเฉพาะกับนายกรัฐมนตรียิ่งไม่มีปัญหาอะไรเลย ส่วนกรณีที่สสพรรคภูมิใจไทยออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า หก สสกลุ่มดาวฤกษ์ นายอนุทินกล่าวว่าเขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความรู้สึก เพราะเป็นเรื่องของมารยาททางการเมืองพร้อมกันนี้นะคะ นายอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณี สี่ สสพรรคก้าวไกลที่โหวตไว้วางใจจะมาอยู่ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับสสพรรคแต่ตั้งใจจะโทรไปขอบคุณที่โหวตให้ ส่วนจะเป็นเพราะพลังดูดหรือสมัครใจมาเอง นายอนุทินกล่าวติดตลกว่าหายใจยังไม่ค่อยเข้าเลย แล้วจะไปดูดใครได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ เผยลงทะเบียนออนไลน์โครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน ทะลุ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนแล้ว ขณะภาพรวมถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่า ภาพรวมการลงทะเบียนโครงการ ม สามสิบสาม เรารักกันผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนละ สี่พัน บาท เมื่อวันที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันแรกนะคะ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี ระบบฐานข้อมูลมีความพร้อมรองรับการลงทะเบียนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยล่าสุดวันนี้มีการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์สำเร็จ เจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยสิบหก คนค่ะ ทั้งนี้ขอเน้นย้ำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีคุณสมบัติครบ คือมีสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รีบลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตรวจสอบการได้รับสิทธิ์นะคะ จากนั้นธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรองวันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคม ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม และกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ได้วงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสิ้น สี่พัน บาทในวันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม และวันที่ ห้า วันที่ สิบสอง เมษายน เริ่มใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังจ่ายเงินสำหรับการซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้า ภายในโครงการเราชนะได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN